สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆมาดูเห็ดคอนสนค่ะ โอ้ยได้เห็ดเผิงน้อยค่ะพี่น้อง นี่ เอาเห็ดเผิงน้อยไปแกงสักหม้อก้อนพี่น้อง นี่นะคะ ได้สามดอก โอ้นี่ค่ะพี่น้อง โอ้งามอยู่หลายอยู่เด้อนี่พี่น้อง โอ้ย สิแนมบ่เห็นนะพี่น้อง สิแนมบ่เห็น ใบใหม่มันหลายค่ะ นี่ค่ะ โอ้ย ได้อยู่พี่น้องได้อยู่ ได้อยู่ค่ะ เห็ดเผิงน้อยค่ะพี่น้อง ตอนนี้เลือกไม่ได้นะคะ <laughs> เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าเห็ดค่ะทุกคนนี่พี่น้อง โอ้ นี่ค่ะ ตอนนี้เลือกไม่ได้นะคะ เห็ดมันหน่อยค่ะพี่น้อง โอ้ยขึ้นเป็นมูอยู่ตัวพี่น้อง เดี๋ยว หาบางหมี่ก่อนค่ะพี่น้อง พ่อสิได้ไปแกง สักหม้อหนึ่งโอ้ยนี่ค่ะตุ้มๆนี่ค่ะ เสียบ่โอ้ เสียตัวนี้ นี่ค่ะ เสียบ่เสียบ่ โอ้ยได้อยู่ โอ้ยมันอยู่ในไอ้นี่ค่ะพี่น้อง ป๊าดมันอยู่ในใบไม้ ใส่ละ นี่ เบิ่งค่ะ ใบไม้มันหล่น มันหล่นใส่พี่น้อง นี่ ต้องเคลียร์หาเอาสิเถอะ ป๊าด มาเฮ็ดบาปข่อยแท้ มาเฮ็ดบาปกันแท้พี่น้องเบิ่ง โอ้ หนาวบ่ โอ้ยนิ่มแล้วพี่น้อง เบิ่งค่ะ พุ่นดอกใหญ่พี่น้อง ดอกใหญ่นี่บ่ได้ดอก นิ่มแล้วค่ะ นี่เพิ่งดู โอ้ย เบิ่งเคิงอยู่ เข้าป่าเข้าป่า โอ้มาได้หมองนี้น้อยนึงค่ะพี่น้อง เฮ็ดเพิงน้อย โอ้ยเบิ่งดอกนั่น ได้บ่ โอ้ยได้อยู่ตัวนี้พี่น้อง ได้อยู่ตัวนี้ แทบสิบ่เห็นพี่น้องใบไม้มันหลาย นี่พี่น้องเบิ่งดู ป๊าด นี่ อยู่ใน อันนี้ นี่ โอ้ย ตายแล้ว มันหยังนี่ โอ้ย เฮ็ดหยังพวกพี่น้อง เป็นกออยู่ วางไว้นี่ก่อน กับหมูมัน หาหมูมันอีกก่อนพี่น้อง โอ้ย ตายใบไม้หลายโพด เบิ่งนี่ ขาเห็ดหยังน้อนี่พี่น้อง เบิ่งค่ะ ป๊าดดอกใหญ่เด้นี่ โอ้ยนี่ดูพี่น้อง เอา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  ว่าสั่นแหม เห็ดหยังเห็ดหยัง โอ้ยเห็ดเผิงตัวนี้พี่น้อง พุ่น นี่ดอกนี่ จักว่าไปใส่ เบิ่งเบิ่งขานี่ดู โอ้ยเบิ่งพี่น้อง สงสัยกวางกินแน่ๆเลยค่ะ นี่ เอา ยัง <laughs> ยังได้อยู่ได้พี่น้อง อ่ะ นี่เห็ดหยังนี่ อันนี้เห็ดอีอีหยังบุญเอาพี่น้อง โอ้ยเนาะ ตายแล้ว ตาดีๆเด้อพี่น้องเด้อ คอยหาเนี่ยโอ้ยดีใจนี่ ตาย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 ยังได้พ่ออยู่ เพิ่งดอกนี่ได้บ่ โอ้ย เอาไปเลาะเอาเนาะพี่น้องเนาะพ่อได้แกงค่ะพี่น้อง พ่อได้แกงพ่อได้แกง อืม โอ้ยเบิ่ง ข่อยเอาตีน เอาตีนเคลียร์พี่น้องเบิ่งมันอยู่ในหลุม โอ้ยไผสิไปแนมเห็นอีพอจ๋า โอ้ยเสียแล้วเน่าแล้ว มันอยู่ในหลุมไหมโอ้ยเนาะ ปาด โอ้ยตุ่มๆพี่น้อง มีดอกเดียวติ มันต้องมีหมูนะ เดี๋ยวแนมหาดีๆก่อนพี่น้อง เพื่อสิพอหมูมัน นี่เห็ดสนมันอยู่ในป่านี่พี่น้อง มันสิขึ้นบ่ เอ้า ข่อยคือมาเงึดไอ้เห็ดไอ้นี่พี่น้อง เห็ดไอ้ เห็ดเผิงหวาน ไปหาก่อน ไปหาหมูไก่ๆก่อน นี่ค่ะ เบิ่งดู เบิ่งดูข่อยบ่เห็นพี่น้อง นี่ นี่ค่ะ นี่ โอ้ย ตัวทากน้อยนี่หลายคักพี่น้อง ว่างหันกับมาหมองนี้บ่เห็น นี่ค่ะ หาพ่อได้แกงสักมองพี่น้อง เฮ็ดเผิงเอาบังหัน เดี๋ยวลงนี่ พี่น้อง หาวนไปวนมา นี่ค่ะ ไปเทียละดอกสองดอกน้อยๆ <laughs> ตอนเฮ็ดขึ้นบ่หลายพี่น้อง ต้องง้อเฮ็ดค่ะพี่น้อง ต้องง้อเฮ็ด ดอกน้อยก็เอา ดอกใหญ่ก็เอาได้อีสนี่ บ่ได้เลือกเฮ็ดแล้วเด้พี่น้อง พี่น้อง นี่ค่ะ งามอยู่ค่ะพี่น้อง คือเสียง เสียงคนคือเสียงหยัง โอ้ยบางดอกนี่ค่ะพี่น้อง เอ้ยปัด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  ได้บ่นอ ได้บ่นอพี่น้อง โอ้ย เอาไปลอกเอาเนาะค่ะพี่น้อง นี่ รังผึ้งมันยังเหลืองอยู่ค่ะ มันบ่ทันดำ ไปค่ะ ไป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 โอ้ย โอ้ยเบิ่ง ตัวอีหยังมันกินขานี่พี่น้อง คือว่าห้อยคน ไปค่ะพี่ๆเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ แน่เด้อค่ะโอ้ย เฮ็ดข่อยล่น ยังได้หน่อยอยู่ <laughs> เดี๋ยวสิไปหาอีกค่ะพี่น้อง <laughs> ขอบคุณนะคะ พี่ๆเพื่อนๆ <laughs> ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ Thank you to everyone for watching. Thank you so much. สวัสดีค่ะ